จากการยกรถที่ยุ่งยากให้กลายเป็นเรื่องง่าย ด้วยแม่แรงยกสูง แม่แรงฟาร์ม ฟาร์มแจ็คขนาด 48 และ 60 นิ้ว วัสดุเป็นเหล็กเคลือบสีป้องกันสนิม แข็งแรง อายุการใช้งานยาวนาน ด้ามจับยางกันลื่น ความหนาเหล็ก 8 มิลลิเมตร ขนาดฐานกว้าง 10 ยาว 18 เซนติเมตร ขนาด 48 นิ้ว สูง 123.5 เซนติเมตร น้ำหนัก 13 กิโลกรัม ขนาด 60 นิ้ว สูง 152.5 เซนติเมตร น้ำหนัก 14 กิโลกรัม ระยะห่างรูวงล้อ 15 มิลลิเมตร ขนาด 48 นิ้ว ยกได้สูงสุด 104 เซนติเมตร ต่ำสุด 13 เซนติเมตร ขนาด 60 นิ้ว ยกได้สูงสุด 132 เซนติเมตร ต่ำสุด 13 เซนติเมตร รับน้ำหนักได้สูงสุด 3 ตัน การใช้งานไม่ยาก เพียงแค่นำตัวแม่แรงใส่เข้าไปใต้รถที่ทำการยก และล็อกตัวล็อก จากนั้นยกด้ามจับเพื่อยกรถขึ้น เพียงเท่านี้ก็สามารถยกรถขึ้นได้อย่างง่ายดายหากต้องการนำรถลงก็แค่ปลดตัวล็อกและทำการยกด้ามจับเพื่อลดระดับรถลง เหมาะสำหรับงานยกรถเพื่อเปลี่ยนล้อในพื้นที่ทุรกันดารหรือใช้สำหรับยกรถที่มีล้อขนาดใหญ่แบบ oversize ทำให้การเปลี่ยนล้อสะดวกหรือยกวัตถุต่างๆแบบอเนกประสงค์ตามความต้องการการใช้งาน ผลิตจากโรงงานชั้นนำที่ได้มาตรฐาน แข็งแรง ทนทาน สนใจแม่แรงที่ใช่ สั่งซื้อได้เลยที่ JBUYNOW